เรามาตามหาดอกไม้สีขาวหลังโรงเรียน สวยมากเลย เราไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่เขาจะหอมแบบน่าเอาไปทำน้ำหอมนะเนี่ย อยู่หลังโรงเรียนเนี่ย สวยมาก ดูสิเนี่ย สวยจริงๆ อันเนี้ยดอกรับแน่นอนสวย สวยมาก หอมมาก ดอกรับนี่หอมมากที่เขาไปทำน้ำมัน ทำอาหาร แต่ไอ้ดอกสีขาวไม่รู้ดอกอะไร ชื่ออะไรก็ไม่รู้ fantastic มาก สีสวยบริสุทธิ์ หอมมากไอ้รับเนี่ย อันเนี้ยหอมมากรับ และที่น่าแปลกใจมาก เนี่ยรับ ที่น่าแปลกใจมาก ไอเนี้ยดอกไม้ เห็นไหม ดอกไม้นั่นเนี่ย ดอกเนี้ย แต่เราไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ย ดอกเขาแปลกมาก เป็นดอกสีขาวเหมือนใบ เหมือนใบแต่เป็นดอกนะ และไอ้นี่ก็เขากำลังออกดอก เราก็ไม่รู้ชื่ออีกนั่นแหละ เนี่ยเขากำลังจะออกดอกอย่างเงี้ย สวยมากเลย สีขาวอันนี้หลังโรงเรียน ตรงนี้ อันนี้หลังโรงเรียนตรงนี้ อันนี้ที่จอดรถเขา ทุ่งสีขาว เขาไม่ตัด เขาปล่อยให้มันเป็นสวยธรรมชาติ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำงานแล้ว อันนี้ออกมาถ่ายรูปเฉยๆ อันนี้ทางเข้าโรงเรียนอีกที่หนึ่ง ข้างในโน้น อันนี้ที่จอดรถ ที่จอดรถโรงเรียน วันนี้พิเศษวันศุกร์ เดี๋ยวรอเด็กๆมากินอาหารว่างเสร็จแล้วเลิกงาน ก็ไม่เกินสามโมงก็จะกลับบ้าน อันนี้จอดรถไม่เกินสามสิบนาที เจ็ดโมงถึงเก้าโมง สามโมงถึงสิบเจ็ด แล้วก็จอดเรียงตามขีด สี่ชั่วโมง ไอ้ตู้สีเหลืองๆนี่เป็นตู้ที่เขามาทิ้งเสื้อผ้าของใช้ที่ว่าเขาเบื่อแล้วแต่ไม่ใช่ของเสียหายเป็นของที่ยังใช้ได้ ตู้นี้อันนี้ที่ทิ้งขยะแยก ที่ทิ้งขยะแยก และแต่เราจะทิ้งอะไรเราก็มาแยกขยะตรงนี้ อันนี้ทางเข้าโรงเรียนได้หลายทาง นี่เรากำลังเดินกลับไปที่โรงอาหาร หรือเขาเรียกว่าโรงครัว เดินออกมาดูดอกไม้ ก็ไม่มีอะไรมาก เรามีงานทำ ทำงานในโรงเรียนมันก็อยู่กับเด็กๆ อยู่กับภาษา เราถ้าใครสนใจ เราก็ได้ความรู้ ทำงานร่วมกับคนที่นี่ อันนี้ตึก ตึกนี้โรงครัวกับโรงอาหาร ห้อง เอ นั้นเป็นห้องครูใหญ่ ตรงนี้เป็นห้องภาษา ภาษาที่เขาจะหลายๆภาษาต่างชาติ อันนี้ก็ทางเข้าไปห้องพยาบาล ตรงนี้พยาบาล นี่เรากำลังเดินเข้าที่ของเรา โรงอาหาร รอเด็กๆมา ตรงนี้ แดดดี อันนี้เราก็เข้ามาในที่ล้างมือ ห้องโถงเก็บเสื้อผ้า ล้างมือห้องน้ำตรงนี้ แล้วเราก็เข้าไปในโรงครัวนี่ วันนี้ปิดห้องนี้ปิด ห้องนี้เราปิดวันนี้ เราเปิดแค่นี้ เปิดห้องใหญ่นี่ โอเคนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ